ตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะครับล่มตรงทิศครับผม จุฬาเมตรยี่ห้าตัวสีเหลืองนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยน เปลี่ยนผ้ามาเป็นตัวสีดำ ผ้าลมตัวนั้นมันบางลมมันผ่านครับ ก็เลยมาเปลี่ยนใส่ตัวสีดำคืออีกตัวหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยครับเบื้องในแอปนี่ลม ประมาณแปดครับผม แล้วก็ สิบสองสิบสามไปดึกๆก็จะเป็น หลายอยู่ครับผมก็เลยลองมาปล่อยไว้ ตัวนี้ตัวเมตรยี่ห้าตัวสีดำครับผม มาปล่อยคนเดียวครับตั้งไว้ <laughs> ตั้งไว้หันหลังก็แล่นเลยครับผม พอดีมันเป็นผ้าล่มของอาจารย์นุ่มบ้านฝางครับ ผ้าล่มดีครับผม ว่าวก็เลยขึ้นดีครับผมเพราะว่าผ้าล่มมันบอ บอให้ลมผ่านได้นะครับ ว่าวตัวนี้จริงๆใส่หัวใส่หยังเทศเดียวเลยครับผม อันนี้พอดีอัดคลิปอยู่ข้างถนนก็เลยบ่ได้ยินเสียงจังหน่อย นะครับผมอาจจะมีเสียงรบกวนจังหน่อยเด้อครับผม เดี๋ยวจังไดสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องอันปล่อยบ่สูงครับผม นี่ครับตัวสีดำคู่กันละครับกับตัวแรก ถ้าตัวนี้มันสี สูงกว่าจังหน่อยเพราะว่าอกมันยาวกว่าตัวนั้นนะครับสิบเส้น ตัวนี้ทรงงามกว่าตัวนั้นครับผมตัวนั้นมันสีทรงออกแบบ อาขาสั้นๆ นะครับผม เห็นว่ามีลมก็เลยมาลองนะครับมาลองวาวเนาะ ครับผม เดี๋ยวสิปล่อยไว้จักชั่วโมงนะครับให้ลมนวดปีกมันจังหน่อย นะครับผมเดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่ขึ้นนะครับตัวสีน้ำเงิน นะครับมาลองฟังสนุสิดอกขึ้นนี่ นะครับเดี๋ยวเจอกันไหมครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยจนเบิดม้วนแล้วเด้อพี่น้อง นะครับ คุณครับยุ่งสูงเหมือนว่า ครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับผม หมดม้วนแล้วครับ หนึ่งจุดห้า ตัวคู่กันกับตัวที่แล้วนะครับผมวันนี้ลมเปลี่ยนทิศ นะครับ นี่ครับมองมัดไว้ เดี๋ยวติปล่อยไปจักข้าวนะครับเนาะ